เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะวันนี้ก็มาอยู่กับคลิปที่ผมไม่ได้อัดมา <laughs> นานมากนะต้องบอกว่านานจริงๆนะครับเพราะว่าเอ่อต้องเรียกว่าอะไรดีเวลาระยะเวลาพวกนี้มันไม่ค่อยพอนะครับไหนจะมา stream ไหนจะมาตัดไฮไลท์นะฮะก็หมดเวลาไปทั้งวันแล้วนะครับอ่ะในวันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมอยากจะทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ได้ทำตอนแรกกะจะตัดมาจาก stream ที่พูดไปแต่ก็ ไม่เอาแล้วกันเปลี่ยนใหม่มาอธิบายให้ชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของการ์ดที่ถูกปรับ nerf ไปมีส่งผลยังไงกับ meta ในครั้งนี้บ้างนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย meta ครั้งนี้ทำไม Hunter แม่งเยอะจังวะเฮ้ยทำไม meta นี้ Druid มันหายไปนะครับอ่ะเราจะมาให้ดูกันในแต่ละใบนะครับว่าในแต่ละใบเนี่ยมันมีใบไหน nerf บ้างนะครับเรามาที่อ่าอันแรกก่อนนะครับ Saturnite Chain Gang นะครับ Saturnite Chain Gang มีการเปลี่ยนแปลงตัวเอฟเฟกต์นะครับจากที่ Summon Copy ของตัวมันเป็น Summon Another Saturnite Chain Gang ก็คือ Summon Saturnite Chain Gang อีกตัวหนึ่ง ซึ่งไอ้ Saturnite Chain Gang ตัวนี้ก็จะมี stat สอง สาม นะครับ ก็จะไม่ถูก buff ไม่ถูกอะไรเลย ไม่มีผลอะไรเลยนะครับ ซึ่งมันส่งผลกับ deck อ่าอย่างแรกเลยนะครับ deck aggro ที่เป็นอย่างพวก Zoolock นะครับที่จะมีการ buff ด้วยเป็นคาเซตนะฮะให้ตัวเนี้ยมันกลายเป็น สาม สี่ นะฮะแต่เมื่อไอตัวเนี้ยถูกปรับเปลี่ยนความสามารถไปมันทำให้เวลาที่มันลงมาเนี่ยมันจะมี สาม สี่ แค่ตัวเดียวครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมี สอง สาม Copy มาอีกตัวหนึ่งซึ่งมันทำให้บอร์ดอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างจะอ่าอ่อนแอลงนะครับแต่ก็ยังมีคนที่เล่น Zoolock อยู่บ้างนะแต่ผมเจอน้อยมากเลยแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Saturnite Chain Gang ที่มันปรับตัวนี้ทำให้ Shudderwock Shaman หายไปด้วยอันนี้ผมชอบมากนะครับเพราะว่า Shudderwock Shaman เนี่ยมันต้องการ text ในเรื่องของการที่ Copy ตัวมันเองแล้วก็ยกขึ้นนะครับการที่เปลี่ยนแปลง text ของตัว Saturnite Chain Gang เนี่ยมันทำให้ Shudderwock มันหายไปเลยนะครับก็ bye bye Shudderwock Shaman นะครับเล่นไม่ได้อีกแล้วนะฮะสำหรับใครที่คิดจะเล่นก็อย่าเล่นนะครับเล่นไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็การ์ดใบต่อไปครับ Level Up ครับ Level Up นี้อ่าถูกเปลี่ยนแปลงจาก cost ห้า เป็น cost หก ครับคุณผู้ชมทำให้ Odd Paladin หายไปนะครับเรียกได้ว่าไม่ถือว่าหายไปเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ายังมี list ที่ผมเห็นยังใส่ตัวกอริลลาตัวหนึ่งอยู่เลยนะฮะ cost ห้า สี่ สี่ ที่จะมีการบวก stat ตาม minion ของตัวเองที่อยู่บนสนามนะครับมันก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันแต่ Level Up หายไปเนี่ยก็ส่งผลอย่างมากต่อ Odd Paladin นะครับจนถึงตอนนี้ผมยังไม่เจอ Odd Paladin เลยสักรอบเดียวนะครับยังไม่เจอเลยนะฮะก็หายไปอย่างชัดเจนแล้วทีนี้มีคำถามว่าอ้าวพี่แล้วทีนี้มันเอามาใช้กับ deck เล็กคู่ Paladin ได้หรือเปล่า ถามว่าเอามาใช้ได้ไหมผมว่าเอามาใช้ได้ไม่ดีเท่า Odd Paladin นะเพราะว่าการ spam board ด้วย Silver Hand ของตัว Elven Paladin เนี่ยมันช้านะครับไม่เร็วเท่าตัว Odd Paladin นั่นเองนะครับ อ่ะใบถัดมานะฮะนั่นก็คือ Leeching Poison นะครับ หรือว่าการ์ดดูดเลือดที่โคตรจะสุดแสนน่าเกลียดของ Kingsbane นั่นเองนะครับ มันเปลี่ยน text ไปเป็น give your weapon life steal this turn นะครับ ก็คือตัวอาวุธของเราเนี่ยจะมี life steal เพียงแค่ turn นี้เท่านั้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันทำให้ Kingsbane มันตายไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าเล่นไม่ได้เลยนะฮะ หรือว่าเล่นยากขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะรอคอยให้มันเกิดนะครับ ซึ่งผมก็รอมานานแล้วเหมือนกันนะฮะสำหรับการปรับเปลี่ยนของการ์ดสองใบนี้ผมพูดรวบเลยแล้วกันนะฮะ Wild Growth และ Knowledge นะครับ Wild Growth และ Knowledge ถูกเพิ่ม cost กันอย่างละหนึ่งนะครับ จากที่ Druid เป็น deck ที่ค่อนข้างจะโกงมากนะฮะ เรื่องของการเพิ่ม mana แล้ว mana แม่งไวโคตรๆนะครับ แล้วก็ใช้การ์ดที่แบบใช้การ์ดได้ดีมากนะฮะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้ Druid ช้าลงนะครับ เรียกได้ว่าไม่ตายนะ แต่ว่าช้าลงไป turn หนึ่งแทบจะทุก step เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น step การใช้ Wild Growth step การใช้ Knowledge จะช้าไปหนึ่ง turn นะฮะ แล้วก็ทำให้ตัว deck อื่นๆเนี่ยยืนอยู่ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเจอ Druid นะครับ แต่ก็ Druid ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะ เรียกได้ว่าแทบไม่เจอใน meta เลยครับ ไม่มีใครกล้ามาเสี่ยงเล่นนะฮะ เพราะว่า deck มันค่อนข้างที่จะช้านะครับ อ่ะ แล้วทีนี้การปรับเปลี่ยนทั้งหมดนี้มี deck อะไรเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ deck ที่เกิดขึ้นมาใหม่ หรือว่ากลับขึ้นมาพังงาดอีกครั้งก็คือ deck ของ Hunter ทุกชนิดนะครับคุณผู้ชม deck ของ Hunter อ่ะผมไล่ที่ Death Rattle Hunter ก่อนแล้วกัน Death Rattle Hunter จากการที่ Level Up ถูก nerf ไปทำให้ Odd Paladin มันหายนะครับ พอ Odd Paladin หายทำให้ตัว Death Rattle Hunter ที่แพ้ Odd Paladin เป็นทุนเดิมเนี่ย มันกลับมาเล่นได้อีกครั้งนะครับ และ deck ตัวที่แบบช้าๆ deck อื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นตัว Tempo Rogue นะครับที่สามารถกลับมาเล่นได้ Odd Rogue ที่เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน Hunter ที่กลับมา Hunter ที่สอง Mid Range Hunter นะครับ แล้วก็ผมรวบเป็น Secret Hunter ด้วยแล้วกัน Mid Range Secret Hunter นะครับสอง deck นี้นะฮะ ก็กลับมาเช่นเดียวกัน รวมถึงอ่า deck Spell Hunter ด้วยนะครับสาม deck นี้กลับมาหมดเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเกลื่อน meta มากๆนะครับสำหรับตอนนี้มันเกลื่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่ง Level Up ถูก nerf ตัว Odd Paladin หายทำให้ Hunter ก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุผลสำคัญก็คือ Druid มันหายไปนะครับทำให้ Spreading Plague ที่เป็นการ์ดหลักในการเคาน์เตอร์ไอ้เจ้าตัว Hunter เนี่ย มันไม่มีแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าไม่มีแล้ว คือใครมันจะไปเล่น Druid ตอนนี้ใช้ Spreading Plague ไปแป๊บหนึ่งมันก็โดนเคลียร์ทิ้งไปแล้วนะครับ mana ที่ใช้ต่างๆ ก็แทบจะไม่พอแล้วนะสำหรับ Druid ก็ทำให้ไอ้เจ้าตัว Hunter ต่างๆเนี่ยมันกลับขึ้นมาพังงาดอีกครั้งนะครับ รวมถึงการที่ Shudderwock Shaman หายไปตัว Kingsbane Rogue หายไป ไอ้พวกเนี้ยก็กลับมาพังงาดได้อีกครั้งนะครับ รวมถึง deck อื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่น Odd Mage นะครับที่ ค่อนข้างจะดูเก่งขึ้นนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับในคลิปนี้นะฮะก็บอกไปแล้วนะฮะว่า deck ไหนกลับมาบ้าง ตอนนี้ทุกคนน่าจะเจอ Hunter เกลื่อน meta แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาพูดถึงเรื่องของ deck ไหน counter meta ตอนนี้บ้างนะครับ จะเอา deck ไหนไต่ rank ตอนนี้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้นะฮะถ้ามีเวลาเหลือ <laughs> อีกนะฮะก็เดี๋ยวต้องไปตัดต่อคลิปนี้อีกนะฮะน่าจะเสียเวลาพอสมควรเลย อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องแจ้งไว้ก็คือเรื่องของการ nerf การ์ดเนี่ยไอ้การ์ดพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะย่อยแล้วได้ dust เต็มหมดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น level up ที่เรามีอยู่เนี่ยเราสามารถย่อยได้เต็ม สี่ร้อย dust เลยนะครับซอนนาเชนแก๊งใช้ราคา craft หนึ่งร้อย ก็จะย่อยเต็มได้ หนึ่งร้อย dust นะครับก็ไปย่อยกันก่อนที่มันจะ หมดเขตอะไรพวกนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันสามารถที่จะย่อยได้ถึงเวลาไหน หรือว่าสามารถย่อยได้ถาวรอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ลองไปดูกันนะฮะแล้วก็ไปย่อยทิ้งกันซะนะครับเอา dust มาทำ deck อื่นนะครับพูดไปโปรยไปก่อนแล้วกันสำหรับใน meta ตอนนี้นะฮะถ้าใครที่คิดอะไรไม่ออกก็เอา Spell Hunter ไว้เล่นก็ได้นะครับถือว่าเป็น deck ที่ดีพอสมควรเลยนะฮะ โอเคสำหรับในวันนี้ก็ขอจากลาไปเมื่อนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสามารถชม stream ได้ที่ Facebook Fanpage inorin Channel ทุกวัน สองทุ่มนะครับ
สวัสดีครับ